สวัสดีค่ะ Beauty and Healthy by Maple นะคะ วันนี้ก็จะมากับลุคนี้เลยค่ะ Makeover เป็นสาวผมแดงนะคะ วันนี้ก็จะเป็นลุคของการแต่งหน้าแบบว่าเอ่อสไตล์แบบ over over นิดนึงค่ะ คือใฝ่ฝันมาก อยากให้ตัวเองเนี่ยเป็นสาวผมแดง เพราะว่าเคยเห็นหนังเรื่องหนึ่งที่ Scarlett Johansson นะคะเขาเล่น แล้วเขาก็โกกผมสีแบบนี้ ซึ่งมันมีความรู้สึกว่ามันเซ็กซี่มากอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าการแต่งหน้าลุคนี้แต่งยังไงและเป็นยังไงค่ะ ไปดูกันค่ะ มาแล้วค่ะ เริ่มเลยนะคะ ขั้นตอนแรกในการเตรียมผิวคือตอนนี้เมเปิลเองอ่ะก็เตรียมผิวหน้ามาแล้ว ลงกันแดดไปแล้วนะคะ ก็จะมาลงตัวนี้นะคะ เป็นตัว Wonder Glow ของ Charlotte Tilbury อีกแล้ว แตะไปเลยนะคะ ห้าจุดเหมือนเดิม เพื่อให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมีความ glow เสร็จแล้วก็จะมาต่อด้วยรองพื้นที่เลือกลงก็จะเป็น L'Oreal นะคะ ตัวนี้เป็นสีเบอร์ สองร้อย Golden Sand นะคะ บีบเลย มันจะใช้ตัวสปอง หาซื้อได้ที่ Sephora นะคะ แต้ม ห้า จุดเหมือนเดิมนะคะ เป็นตัวที่สามารถคุมมันได้แล้วก็ยาวนานด้วย วันนี้ขอใช้เป็นตัวคอนซีลเลอร์ของ Covermark ชอบมากอ่ะ ตัวนี้คือใครจะบอกว่าเฮ้ยฉันโบราณฉันรุ่นเดอะก็รุ่นเดอะจริงๆ Covermark เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบคือตัวเปิ้ลเองชอบมากตัวนี้นะคะก็จะใช้เป็นปกปิดใต้ตาเบอร์ที่เปิ้ลใช้คือเบอร์ Y Y หนึ่ง ค่ะ ปิดใต้ตา แล้วก็พวกรอยทั้งหลาย เพราะมันติดดีมากอ่ะ มันปกปิดได้ดีมากๆ คอนซีลเลอร์อีกตัวหนึ่ง อ่าเปิ้ลก็เลือกใช้นาอีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นคอนซีลเลอร์ สีคัสตาร์ดค่ะ แต้มตรง รอยดำทั้งหลาย ลงเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็จะมาต่อด้วยขั้นตอนของเฉด แต่วันนี้ขอใช้เฉดเป็น L'Oreal เหมือนกัน เป็นรองพื้นอีกตัวหนึ่งที่สีเข้มขึ้น เปิ้ลเลือกใช้เบอร์ สองศูนย์หก นะคะ เป็น Golden Sand เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นรองพื้นทั่วหน้าเนี่ย เปิ้ลจะใช้เบอร์ สองร้อย Golden Sand เหมือนกันค่ะ ตัวนี้ก็บีบใส่เล็กน้อย แล้วก็ ใช้แปรงที่เราเอามา contour เนี่ย วันนี้เปิ้ลเลือกใช้แปรงของมันเยินมาก เข้ามา tap tap เกลี่ยเกลี่ยคือถ้าเกิดเราลงตรงแก้มไปเลยเนี่ยเปิ้ลกลัวว่ามันจะหนักเกินไปเนาะ ก็เอามา tap tap ใช่ไหม แล้วก็เอามา contour นะคะ เห็น มันก็จะสีเข้มขึ้น เห็นไหม tap ไปถึงไรผมเลย คือไม่อยากให้ถูๆแบบนี้ อยากให้แบบ tap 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 มันประมาณนี้ เพื่อให้มีมิติของหน้าดูแบบ อืม ฉันหน้าตอบ ฉันไม่ได้นอนมาสามวัน ตัวต่อไปนะคะที่เราจะมาเฉดก็จะเป็นตัวของชาลอตที่เราใช้ไปในคราวที่แล้ว เปิดยัง อ่า เราต้องลองก่อน มาค่ะ วันนี้ เราจะไม่ ไม่แบบปาดนะ เราจะ tap tap ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาลงแป้ง fix ใต้ตา เราจะใช้ตัวเดิมค่ะ ก็เป็นชาลอตนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Finish นะคะ เป็น Micro Powder ด้วย Finish ใต้ตากัน ไม่ลงแป้งนะคะ ทั้งหน้าไม่ลง ลงแค่ใต้ตาก็พอ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เมเปิลก็จะมาทาสีตา palette ที่เมเปิลเลือกใช้ก็จะเลือกใช้ของ Tarte นะคะ เป็น palette อันนี้ ซึ่ง palette อันนี้ชอบมากที่เราซื้อเนี่ย มันจะเป็นส่วนหนึ่ง ซึ่งเขาเนี่ยจะเอาไปทำบุญให้กับแบบพวกทะเลอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเลือกซื้ออันนี้มา แล้วก็อีกอันนึงก็ที่ซื้อมาก็จะเป็นลิปสติกนะคะ ตัวนี้ที่ซื้อมา ก่อนทานะ เราต้องอันนี้ต้องขอ bake bake ใต้ตาก็จะใช้เป็นแป้งของ ลอร่านะคะ ตัวนี้ ลุคนี้เราแต่งหนักนิดนึง แต่งเสร็จปุ๊บก็ไปต่อ ขึ้นโชว์ต่อค่ะ สีแรกนะคะ เป็นสีนี้น้ำตาลส้มๆนี้เนาะ ทาทั้งครึ่งตา ที่ชอบยี่ห้อนี้ทาร์ตเนี่ย ชอบมากเพราะว่าสีเขาอะติดง่ายแล้วก็แน่น คือไม่ต้องจุ่มพู่กันหลายครั้งอะก็ติดแล้วอะดูดิ ฟึบฟึบสองครั้งติดเลย สีที่สองนะคะที่จะใช้ก็จะเป็นสีนี้ ทาตั้งแต่หัวตานะคะมาถึงกึ่งกลางตา สีต่อไปที่จะต้องใช้ก็จะเป็นสีนี้นะคะ มาคัด เขาเรียกอะไร คัดเบ้า แต่เราจะคัดแบบเวอร์ๆออกมาเยอะๆหน่อย นอกจากคัดเบ้าแล้วสีเดิมเนี่ยก็เอามาทาตรงบริเวณใต้ตาเหมือนกัน ทาทับอีกทีหนึ่งให้สีมันเข้มขึ้นนะคะ ก็จะมาเพิ่มลูกเล่นที่หัวตานิดนึงนะคะ สีสว่างนะคะ เมื่อกี้ที่เราใช้เป็นสีนี้เนาะ ก็จะใช้สีเดิม จุ่มน้ำก่อนนิดนึง แล้วก็มาทาเสร็จแล้ว ตัวเนี้ยน่าจะเป็นแบรนด์ชื่อ Urban Decay แต่ตอนนี้ไม่รู้มีขายหรือเปล่านะคะ ชื่อ Urban Decay สีอะไรไม่รู้เพราะมันนานมากเนี่ย เหลือแค่เนี้ย ชอบ ขอใส่ตรงหางตานิดนึง ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาเขียนอายไลเนอร์ซึ่งวันนี้บอกแล้วว่าจะต้อง Makeover เวอร์ตาก็ต้องเวอร์ดู liner สิคะเวอร์ไหมวันนี้จะเขียนอ่า liner นะคะ เป็นแบบ cat eye ก็จะใช้เป็น liner แบบครีมนะคะ นี่ตัวนี้เลยเป็นของ Inglot สีคมชัดแล้วก็สีดำเนี่ยเขาจะไม่เป็นแบบเงาอ่ะ มันจะเป็นสีดำแบบด้านๆ ซึ่งสวยมากนะคะ เขียนอายไลเนอร์ให้มาถึงหัวตาเลย เลยหัวตาเหมือนตา cat eye อ่ะ ปัดแป้ง bake ออกนะคะ ที่ดัดขนตานะคะ ตัวเดิมอีกแล้ว จริงๆแล้วมันมีที่ดัดขนตาแบบ สี่ห้า อันอะเยอะมาก แต่ว่าชอบอันนี้มากนะคะ ของ Chanel ดัดขนตาเสร็จนะคะ เราก็จะมาปัดมาสคาร่า มาสคาร่าที่ใช้ก็จะเป็น Maybelline ตัวนี้เหมือนเดิม วันนี้ขนตาที่เมเปิลเลือกใช้นะคะ ก็จะเป็นขนตาแบบสายฝอ คือไม่หนามาก แต่มีความแบบฟุ้ง ยาว เป็นสามมิติค่ะ โอ้ยติดขนตาแล้วสะพรึงกึ่งกึ่งมากเลยจ้ะ ขนตาล่างก็จะตัดประมาณไว้แบบนี้นะคะ นี่ เล็กๆ เป็นไงคะ ตอนนี้เมเปิลก็ติดขนตาล่างเสร็จแล้ว โอ้โหแบบมันฉ่ำมาก ตาแบบว่าพรึงมากเลย โอเค เดี๋ยวเราจะมาต่อด้วยคิ้วนะคะ มาสคาร่าก่อนอย่างแรกเลย ไม่จำเป็นต้องแบบมันเขียนโครงเขียนคิ้ว อ่ะเริ่มต้นที่มาสคาร่าไปเลย เริ่มที่ใช้มาสคาร่าเป็นของ Maybelline เนาะ สีน้ำตาลค่ะ ปัดคิ้ว ปัดให้มันเรียงเส้นนะคะ ตั้งให้มันฟูๆเลยนะคะ คิ้วฟูคิ้วตั้ง ถ้าเกิดใครอยากคิ้วฟูคิ้วตั้งนะคะ ก็ไปที่ร้านโซคิ้วได้เลยนะคะ ขอขายของนิดนึง คือไม่จำเป็นต้องแบบว่าสำหรับใครที่เขียนคิ้วไม่เป็น อยากให้แบบว่าคิ้วตั้ง คิ้วฟู คิ้วดูมีมิติก็ไปเลยนะคะ ที่ร้านโซคิ้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาต่อหางกันนะคะ เพื่อเลือกใช้ดินสอเขียนคิ้วเป็นตัว Brow Lash ตัวนี้เป็นของญี่ปุ่น สีน้ำตาลเข้ม ก็จะใช้ด้าน ด้านที่เป็นเมจิกนะคะ สีปัดแก้มที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นสีส้มๆ เปิ้ลก็จะเลือกใช้เป็น Chanel นะคะ สี Chanel เบอร์ เจ็ดสิบเอ็ด เลือกใช้แปรงหัวตัดแบบนี้นะคะ ซึ่งแปรงตัวนี้ก็เป็นแปรงของ Dior ก็ปัดมาให้ถึงหน้าแก้มเลย นิดนึง ตัวนี้นะคะของ แม็ก ของ แม็ก ออกเป็นสีน้ำตาล ส้ม หน้าแก้มนิดนึง เดี๋ยวเราจะมาตามด้วยไฮไลท์ shading วันนี้จะขอเลือกใช้เป็นตัว Tarte ค่ะ ตัวนี้เนาะ ตัว Tarte ตัวนี้ก็จะมีสีที่เลือก shading แบบโหดูดิ คือมีทุกสีเลยอะชอบมากก็เปิ้ลจะเลือกใช้ตัวสีที่เข้มที่สุดนะคะ เพื่อความคมชัดของหน้าจะเลือกสีสุดท้ายเลย ขั้นตอนต่อไปแอปเปิลก็จะมา shading จมูกนะคะ โดยการใช้แปรงตัวเดิม ซึ่งเป็นแปรงของ Dior นะคะ เบอร์ ยี่สิบสอง ตัวนี้เนาะ ก็ shading ก็จะเป็นสีที่ไม่หนักมาก อาจจะใช้เบอร์วันนี้แล้วกันเนาะจมูกนะคะ ก็ใช้เป็นตัวนี้นะคะ ชาร์ลอตที่เปิ้ลใช้ก็อันนี้เนาะ เห็นไหม อันนี้นะ ใช้ไฮไลท์ตัวเดิมเลย ตัวนี้ เหมือนเดิมค่ะ ก็ตรงปลายจมูก ตรงปลายเลย เห็นไหม คือไฮไลท์ของนางอะ คือมันดูสีมันแบบ มันละมุนอะ มันสีมันคือใช่อ่ะ ละมุนมาก แล้วก็ตามด้วยสีลิปสติกนะคะ วันนี้จะใช้สีลิปสติกของสีชาลอตนะคะ เป็น Pillow Talk Medium อ่ะ เป็นรุ่นนี้นะคะ ชาลอต ทิมเบอรี่สำหรับลุคนี้นะคะ วันนี้ก็เป็น Makeover ลุคสาวผมแดง คือหน้าเสร็จแล้ว แต่ว่าผมยังไม่มา เดี๋ยวเราจะขอผมนะคะ ผมขอเป็นสีแดง สีแดงอะไรอะ เขาเรียกสีแดงมะเหมี่ยวอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าผมเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เป็นไงคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กับ Makeover นะคะ ลุคสาวผมแดงเป็นไงบ้าง สวยเลยกระเทยชัวร์ใช่ไหมยู สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ก็อยากให้เมเปิลนะคะ แต่งหน้าแบบไหน สไตล์ไหน หรือว่าลุคไหนนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เมเปิลด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้เมเปิลในการทำคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
Summer's calling.